อืม คือดีมาก อืม
สุดยอด
ไอหม่าล่าหม้อไฟแบบนี้เลยอะ ถังนี้คือใหญ่มากนะ แล้วเขาอะ มีให้ครบเลยเนื้อเห็ด แล้วก็แครอทผักอะไรอย่างนี้นะเขามีมาให้หมดเลยทุกคนคือเรามีหน้าที่แค่เปิดเปิดกล่องแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เทน้ำลงไป
เติมน้ำอย่างเดียว
แล้วนี่ เพชรชิมแล้ว ทุกคนเส้นมันหนึบมาก แล้วรสชาติของเขานะ แบบอันนี้หญิงรสใส่น้ำเยอะมันก็เลยรู้สึกว่ามันจะเจือจางนะเพชรแนะนำว่าเราอย่าใส่น้ำเยอะนะทุกคน นี่ทุกคนอร่อยมากนี่ เห็ดหูหนู
อืมเคี้ยวกึดๆเลยได้เถอะ
เห็ดหอมทุกคน มีแครอท นะ ที่สำคัญนะ มีเนื้อ เฮ้ย อันนี้นะเต้าหู้ เนี่ย ทุกคนเห็นควันปะมันร้อนจริงๆนะ มันทำสุกเพชรอึ้งมากเลยว่าเขาทำได้ยังไงอะมันสุกอะ สำหรับใครสนใจนะ เพชรแปะพิกัดตะกร้าสีเหลืองให้แล้ว ไปกดมาชิมกันนะทุกคน มันใหญ่มากนะ
ทั้งหมดเป็นไร
มันใหญ่มาก เพชรแนะนำว่าสองถึงสามคนกินได้เลยนะ อืม เห็ดเขาหนึบมาก
มันมีบ้างอย่างนี้หรอก
อันนี้คือเห็ด เห็ดหอม อืม ร้อน อืม ตะเกียบเขาก็มีให้นะ แต่เราไม่ค่อยถนัดตะเกียบ เราก็จะใช้ช้อนช่วย จะได้ซดน้ำด้วย อืม ร้อน กินหน้าหนาวนี่แบบน่าจะฟินเนาะเธอเนาะ
ใช่ เราซื้อไประเบิดกว่า
ชอบเส้นอะ เพชรชอบเส้นเขาอะ มันหนึบอะ ตอนนี้มันร้อน เออ
กินแถวตากันแล้วเนาะกินไม่อิ่มหรอก
อืม คือดีมาก พูดตรงๆว่า เราสองคนไปอยู่ไหนมาวะ ไม่ไม่ไม่เคยรู้ว่า มันจะมีอะไรแบบนี้อะทุกคน
น้ำจิ้มมัน
อืม คือดีมาก
พูดไม่หยุดเลยคนเนี้ย
ถามว่าชาลิ้นไหม
นิดหน่อย
ชา แต่ไม่ได้ถึงกับว่าชาจนแบบ ขนาดนั้นนะ แค่รู้สึกว่า ตึ๊ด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 อืม อะไรอย่างนั้นแหละ <laughs> อะไรคือตึ๊ดตึ๊ด
อะไรก็ตึ๊ดๆละก็ที่ถามเลย
มา อืม อ่ะ
อืม
เพชรแนะนำสายมาล่าห้ามพลาดทุกคน ต้องลองบอกเลยว่าต้องลองค่ะ นี่ อืม คือดีมาก ตบมือให้
ตกไหม
ตบมือให้เลย คือแบบ ทำถึงอ่ะ อืม อีกจะคำก่อน ร้อน หม่าล่าหม้อไฟไม่ต้องใช้ไฟฟ้าทุกคน มันทำได้จริงๆนะ อืม
สุดยอด
อร่อยอะเธอ อีกคำนึงนะ
พอยัง
อีกคำนึง
ไม่จะกินเลยเขาไม่กินแล้ว
ทำไมอ่ะ
อิ่มแล้ว
กินอะไรอิ่ม ทุกคนดูควันดิ
ตาของหน่วย
<laughs> ไม่ได้เผ็ดนะมันร้อน
มันบวกกับร้อนไงมันก็เลยเหมือนเผ็ดนะ
มันไม่ได้เผ็ดนะมันร้อน
ไม่กินแล้ว
ดูคนบอกไม่กินแล้วแต่ไม่วางส้อมเอ้ยตะเกียบ
โอ้ยเกียบนี้เข้าใส่อยู่
อืม
เกียบเบี้ยวกินก็ได้
ไปให้มันเย็นก่อนค่อยกินเพราะว่ามันร้อนไปค่ะทุกคน อย่าลืมไปกดไปลองมาชิมกันดูนะคะหม่าล่าหม้อไฟที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้อง เปิดแก๊สแค่แกะออกมาคือใส่น้ำแล้วก็
กินได้เลย
ได้ได้กินเลยเนี่ยกินได้จริงๆใครไม่เชื่อนะว่ามันอร่อย ไปกดมาชิมกันได้เลยค่ะพิกัดตะกร้าสีเหลืองจิ้ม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 